ด่วนนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สุดในการปิดการขาย ถ้าคุณไม่รู้คุณจะเสียลูกค้าทั้งหมดให้กับคู่แข่งทันทีครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในวงการการปิดการขาย คือลูกค้าไม่ได้ซื้อตอนที่คุณเริ่มขายครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเมื่อก่อนที่คุณคิดว่าลูกค้าจะซื้อตอนที่ลูกค้าจะทักแชทคุณมา คุณคิดว่าการขายเริ่มต้นเมื่อลูกค้าทักแชท ไม่ถูกครับ ลูกค้าทักแชทคือลูกค้าตัดสินใจแล้วครับ แต่กระบวนการการขายเริ่มต้นก่อนลูกค้าทักแชท กระบวนการการขายเริ่มต้นแต่กระบวนการการหาข้อมูลของลูกค้า คุณเห็นไหมมีความแตกต่างกันนะถ้าคุณคิดว่าลูกค้าจะเริ่มทักแชทปั๊บนั่นคือกระบวนการที่คุณต้องเริ่มสร้างความ trust เริ่มสร้างความไว้ใจ เริ่มเปิดใจผิดโดยสิ้นเชิงครับ คุณคิดว่าลูกค้าเข้ามาที่ร้านคุณก็คือกระบวนการที่คุณเริ่มต้นทำความรู้จักลูกค้าผิดครับ นั่นคือสายเกินไปแล้ว ถ้าคุณเริ่มตอนนั้นคือสายเกินไปแล้ว เพราะลูกค้าซื้อก่อนหน้านั้น ลูกค้าซื้อตั้งแต่ ดูวิดีโอของคุณ ลูกค้าซื้อตั้งแต่การที่เอ่อเห็นคลิปวิดีโอตั้งแต่ศึกษาคุณแล้ว พูดง่ายๆคือลูกค้าตัดสินใจมาจากบ้านแล้วครับ ลูกค้าตัดสินใจใน Google เรียบร้อย ลูกค้าตัดสินใจในการดูวิดีโอในการดู Facebook ในการดู YouTube แล้ว เขาเข้ามาคุณที่เขาทักมาเขาต้องการแค่แคชเชียร์เขาต้องการแค่แค่ซื้อแค่เทรดคือเอาเงินมาของไปทำหน้าที่เหมือนเป็นแคชเชียร์แค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไปเริ่มขายตอนนี้นะ คุณแพ้เพราะตลาดวายครับดังนั้นถ้าคุณจะเริ่มขายของคุณต้องเริ่มตั้งแต่ก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาครับ คุณต้องคิดแล้วครับว่า ทำยังไงให้ลูกค้า search เจอคุณให้ได้ก่อนหน้านั้น คุณคิดว่าคุณโพสต์ขายตูมๆแต่ลูกค้ามองไม่เห็นเท่ากับ ผลลัพธ์เป็นศูนย์นะครับ มันมีคำหนึ่งคือ invisibility kills most businesses ก็คือการที่ลูกค้ามองไม่เห็นนี่แหละครับ เป็นตัวที่ฆ่าธุรกิจคุณมากที่สุด ไม่ได้บอกว่าคุณภาพที่จะฆ่าธุรกิจคุณนะ ไม่ได้บอกว่า service ดีไม่ดีจะฆ่าธุรกิจคุณนะครับ แต่การที่ลูกค้ามองไม่เห็น สมมติว่าในประเทศไทยมีคนขายของเหมือนกับคุณหมื่นคน แต่เขาเห็นแค่ร้อยคน นั่นคืออีก เก้าพันเก้าร้อย คนเขาไม่เห็นครับ คุณไม่ได้อยู่ในสายตาของลูกค้าแล้ว เพราะลูกค้า search ไม่เจอนะ การปิดการขายมันจบตรงนั้นในขั้นตอนแรก และจบในขั้นตอนสองคือ search เจอแล้วเขาจะ trust คุณแค่ไหน เขาตัดสินใจซื้อคุณแค่ไหน ไม่ได้เกี่ยวนะครับว่าของคุณจะดีหรือไม่ดีปัจจุบันเนี่ยนะฮะ พูดตรงๆเลยนะครับ คือ ของดีที่ไม่ดังอาจจะยอดขายน้อยกว่าของดังที่ไม่ดีแต่ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณเอาของห่วยมาขายนะ อย่าไปตีความผิดแต่ผมกำลังเปรียบเทียบว่าตอนนี้ของที่มันขายดีกว่า คือของที่มันต้องดัง ของที่ต้องให้ลูกค้ารู้จัก เพราะของที่ลูกค้าไม่รู้จัก ลูกค้าไม่ซื้อลูกค้าไม่พิจารณาต่อให้ของคุณดีเลิศขนาดไหนแต่ลูกค้าไม่รู้จักอะ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำตรงนี้คือคุณต้องเตรียมตัวก่อน ให้ลูกค้าเข้าไปหาแล้วเจอคุณลูกค้าบอกว่าอยากจะซื้อกระถางต้นไม้ เข้าไป search ดูมีวิดีโอไหนสอนเรื่องของการทำกระถางต้นไม้มั้งวิดีโอไหนสอนเรื่องของเอ๊ะถ้าเกิดไม้แบบนี้ต้องปลูกแบบไหนดิน ไม้แบบนี้ใช้ดินแบบไหนไม้แบบนี้ต้องใช้ปุ๋ยแบบไหนไม้แบบนี้ใช้กระถางแบบไหน แต่คุณไม่ได้อยู่ใน scope นั้นนะ ลูกค้าไม่รู้จักคุณนะ คุณออกจากเกมไปตั้งนานแล้วครับ เมื่อลูกค้ารู้จักแล้วลูกค้าจะ trust คุณไหม ลูกค้าจะ trust ลูกค้าเชื่อใจไหมก็ขึ้นอยู่กับคลิปวิดีโอที่เขาเจอละว่าไอ้ก่อนหน้าที่เขาจะมา ตัดสินใจที่จะซื้อตัวสินค้าคุณเขาไปเจออะไรมาบ้างวิดีโอสมมุติเขามีคำถามยี่สิบข้อก่อนจะซื้อเขาก็จะ search Google ถูกไหม เอ๊ะถ้าเกิดผมจะปลูกไม้ดอกต้องใช้ปุ๋ยแบบไหนปุ๋ยแบบนี้ต้องทำบ่อยปุ๋ยแบบนี้เนี่ยมันมีผลกระทบกับสมมติเป็นของที่ต้องปลูกแล้วต้องเอามากินมันจะมีสารตกค้างอะไรไหมปุ๋ยแบบนี้เหมาะกับสภาพแบบไหนปุ๋ยแบบนี้เป็นเป็นปุ๋ยที่มีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับถ้าไม้แบบนี้ต้องใส่ปุ๋ยบ่อยแค่ไหนเนี่ยสมมติเขามีคำถามทั้งหมดยี่สิบคำถาม แล้วเขา search ไปเขาไม่เจอคุณเลยคุณคือศูนย์ครับ คุณไม่มีโอกาสเข้าแข่งขันแต่ถ้าสมมติเขา search เจอยี่สิบคำถามเจอคุณสัก สิบคำถามหรือเจอคุณสักสิบห้าคำถาม คุณเข้าตากรรมการแล้วนะลูกค้าจะเกิดความ trust ทันทีแล้วลูกค้าจะรู้สึกว่าคุณคือคนดีคนคนที่มาบอกข้อมูลเขาคนที่มาบอก guideline คนที่มาช่วยเขาเลือกคุณไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์จากเขาครับลูกค้าจะคิดงี้เพราะอะไรเพราะวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้มีมันไม่ได้เป็นวิดีโอขายเป็นวิดีโอให้ข้อมูลฟรีๆลูกค้าจะรักคุณทันทีเพราะว่า คุณให้ข้อมูลเขาฟรีๆมันมีกฎอันหนึ่งนะฮะคือกฎแห่งการตอบแทนลูกค้าจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ให้ข้อมูลฉันดีให้ข้อมูลฉันดีนั้นถ้าเกิดฉันซื้อฉันซื้อกับไอ้คนนี้คนนี้ทำให้ฉันมั่นใจได้ เห็นไหมครับดังนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในวงการการขายคือการขายไม่ได้เริ่มต้นในวันที่ลูกค้าทักแชท การขายไม่เริ่มต้นในวันที่ยิง ad และลูกค้าเจอการขายไม่ได้เริ่มต้นในวันที่ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วประตูหน้าร้านคุณเปิด การขายเริ่มต้นก่อนหน้านั้นถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเกมก่อนหน้านั้นเกมในช่วงจังหวะที่ลูกค้าค้นหาข้อมูลก่อนตัดสินใจ คุณก็ไม่อยู่ในสายตาลูกค้าคุณก็ออกไปจากเกมของลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งตรงเป๊ะจะมีคลิปสอนบทเรียนแบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่แอสไซ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ